โอเคครับ วันนี้มาตามสัญญาเนาะกับการเคลียร์การบ้านหุ้นตัวที่ห้านะครับเนาะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปอัปเดตพอร์ตและผมก็ได้ทำการเพิ่ม V หรือว่า Visa เนี่ยเป็นหุ้นตัวที่ห้าของพอร์ตซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่ากว่าผมจะเลือกสักตัวเนี่ยคือมึงเรื่องเยอะนะครับกว่าจะเลือกได้เนี่ยมันยากต้องดูงบการเงินมาเทียบคู่แข่งมาดูธุรกิจเลือกไปเลือกมาไม่เอาโละทิ้งเลือกใหม่อีกนะครับเนาะจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้หุ้น Visa มา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงคิดว่า Visa เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับพอร์ตในช่องเรานะครับเนาะแล้วก็มันดียังไงก็จะมาเคลียร์กันในคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าเกิดเราเคลียร์กันในคลิปที่แล้วเนี่ยน่าจะกินเป็นชั่วโมงนะครับเนาะมาตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่านะครับเนาะแล้วก็ teaser ไว้เลยนะผมรู้สึกว่า Visa เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่งบโคตรสวยมากๆนะครับเนาะโอกาสที่เราจะเจองบแบบนี้เนี่ยผมมองว่ายากเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปเนี่ยผมหวังว่าน่าจะได้เจอตัวอย่างหุ้นที่งบดีๆนะครับคลิปนี้เนี่ยน่าจะให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเลยเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไปสแกนหาหุ้นเองเจอสไตล์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีถ้าเกิดใจดีนะครับเนาะก็เอามาแบ่งปันกันได้หรือถ้าเกิดว่าเจอแล้วแบบนึกถึงคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะได้หุ้นดีๆติดพอร์ตของเพื่อนๆไปนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กันแล้วก็ขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการแนะนำทางการเงินนะก็มาแบ่งปันกันเฉยๆนะครับเนาะยังไงเนี่ยก็อยากให้ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อกันด้วยนะครับเนาะก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยเรามาเข้าใจธุรกิจวีซ่ากันแบบสั้นๆก่อนนะครับเนาะบนโลกของเราเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกซื้อขายใช่ไหมครับเนาะอย่างเช่นเราซื้อของขายของเปิดธุรกิจซื้อของขายของอะไรพวกนี้วีซ่าเนี่ยเป็นคนให้บริการนะครับระบบจ่ายเงินหลังบ้านนะครับเนาะเป็นเหมือน backbone นะครับเช่นสมมุติว่าผมจ่ายเงินให้คุณนะครับเนาะแล้วคุณจะรับเงินเนี่ยวีซ่าก็จะบริการตรงนี้ให้นะครับบริการ payment บริการดูแล transaction หลังบ้านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการซื้อขายซื้อขายเยอะวีซ่าก็จะได้ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าตรงค่าผ่านทางตรงนี้เยอะขึ้นไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจหลักๆของ Visa นะครับเนาะก็อาจจะมีบริการอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาเป็น value added ไปก็ ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆของ Visa ถือว่าเข้าใจง่ายๆมากเลยนะครับเนาะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเคยเห็น Visa อยู่แล้วในรูปแบบของพวกบัตรเดบิตบัตรเครดิตก็จะมาเป็นเพื่อนกับ Mastercard นะครับเนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมาลองเทียบข้อดีข้อเสียกับ Mastercard ด้วยเพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเลือก Visa ทำไมไม่เลือก Mastercard นะครับเนาะคลิปนี้ก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะอ่ะพอเราเกริ่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเข้าข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหุ้น Visa กันเลยนะครับเนาะข้อดีข้อแรกนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่งบสวยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกต้องเกี่ยวกับงบการเงินแน่นอนข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับคือ all margin up ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามเขียนช้าลงนิดนึงนะลายมือจะได้สวยขึ้นนะครับ เห็นบางคน feedback มานะครับเนาะ all margin up เป็นยังไงอ่ะเราลองขึ้นงบการเงินให้ดูนะครับเนาะคุณจะเห็นว่ารายได้เนี่ยย้อนปี ห้า หลังนะครับเนาะอ่ะย้อนหลัง ห้า ปีนะครับเนาะโตหมดเลยนะครับเนาะรายได้โตไม่พอเนี่ยอัตรากำไรแต่ละช่วงเนี่ยโตหมดเลยนะครับเนาะจากกำไรขั้นต้นก็โตกำไรการดำเนินงานหรือว่า operating income margin เนี่ยก็โตนะครับเนาะกำไรสุทธิก็โตนะครับเนาะภาพนี้เนี่ยหายากมาก ถามว่าทำไมหายากนะครับเนาะเอาแบบปกติกันเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นภาพนะครับเป็นธุรกิจที่มีรายได้ที่เติบโตนะครับเนาะอันนี้หาไม่ยากมากนะธุรกิจที่ทำงานแล้วก็รายได้โต ถ้าสินค้าดีบริหารดีรายได้มันก็โตเลยแหละ แต่รายได้ที่โตไม่ได้แปลว่ากำไรจะโตตามนะครับเนาะอย่างเช่นพวกบริษัท tech เนี่ยคุณจะเห็นภาพชัดเลยนะพวกไอ้พวกหุ้นอวกาศของพวกคุณน่ะจะเป็นภาพนี้นะคือรายได้นะโต แต่กำไรเนี่ยไม่มีนะครับขาดทุนถามว่าทำไมนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยผลิตของออกมานะครับยังไม่มีคนไว้ใจนะครับเนาะขายของไม่ได้รายได้ก็ไม่มีนะครับเนาะสักพักหนึ่งเนี่ยผู้บริหารของคุณก็จะเริ่มไปตีกอล์ฟนะครับเนาะไปขับรถไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปเจอกับบริษัทอื่นๆนะครับเริ่มขายของได้อ่ะคนขายของได้ปุ๊บเริ่มเกิดความเชื่อใจนะครับเนาะรายได้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ถามว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จะเอามาเข้ากระเป๋าตังค์เจ้าของจะเอามาเข้ากระเป๋าตังค์ผู้ถือหุ้นเลยได้ไหม ก็ต้องตอบว่ายังไม่ได้ เพราะว่าพวกบริษัทเทคโนโลยีจะต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลให้ อาร์ แอนด์ ดี ให้ค่า development ให้พวกเขียนโค้ดที่ตัวค่าตัวแพงๆเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้โตนะครับแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงกำไรก็เลยไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องระวังไว้เลยว่าบางครั้ง คนบอกว่าบริษัทนี้รายได้โตนะครับเนาะมันไม่ได้แปลว่าธุรกิจนี้จะมีกำไรเสมอไปนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นดูตัว profit ไม่ได้เน้นดูแค่ตัว revenue หรือว่าตัวรายได้ข้างบนอย่างเดียวนะครับ เราดูทางภาพ ซึ่ง Visa เนี่ยทางภาพเป็นขาขึ้นหมดเลยนะครับเนาะอันนี้เนี่ยหายากมากๆนะ เพราะว่าเท่าที่ผมทำคลิปมันเนี่ยจะมีภาพของหุ้นแบบนี้เนี่ย หลักหน่วยนะครับ มีไม่กี่ตัวนะ ถ้าจะไม่ผิดในไทยเนี่ยที่ผมเจอจะเป็นบำรุงราษฎร์นะครับเนาะค่อนข้างโอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นทุกปีนะครับเนาะแต่ก็เป็นภาพของ all margin up เหมือนกันนะครับเนาะส่วนต่างประเทศเนี่ย NVIDIA ไม่มั่นใจนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกบริษัท tech ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาพเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังไปคือ รายได้โต แต่กำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้โตตามมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องลงทุนเยอะนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเราลองมาเทียบกับ Mastercard นะอันนี้ผมไม่ได้มีโพยในหน้าจอนะครับเนาะอ่ะเราลองเดี๋ยวผมทำ Mastercard ขึ้นให้นะอ่ะ Mastercard เนี่ยจะภาพคล้ายๆกับ Visa นะครับเนาะคือกำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยลงไว้หมดแล้วนะ บางคนเนี่ยก็จะเรียกหุ้นพวกนี้เนี่ยว่าเสือนอนกินใช่ไหมครับเนาะแต่คุณจะเห็นว่า Margin ของ Mastercard เนี่ยมันจะมีความ ตะกุกตะกักมากกว่านะครับเนาะอย่างของ Visa เนี่ยจะขึ้นมา ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า smooth ใช่ไหมครับเนาะแต่ Mastercard มันจะมีความแบบ สี่สิบหก สี่สิบสาม สี่เออสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดอ่ะสี่สิบหกอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบงึกงักอะมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับเนาะซึ่งโอเค อย่างแรกก่อนเลยคือ Visa เนี่ยมีอัตรากำไรที่เยอะกว่านะครับเนาะทำงานมาจ่ายนู่นจ่ายนี่เหลือกำไรให้พวกเราผู้ถือหุ้นเนี่ยเยอะกว่า อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองเนี่ยคือมันมีความที่ smooth มากกว่านะถ้าส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบแนวหุ้นที่ค่อนข้าง smooth นะครับเนาะรายได้โตไวเกินกำไรโตไวเกิน อันนี้ก็น่ากลัวนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นกำไรที่ไม่มั่นคงนะครับเนาะมันอาจจะเป็นแค่บางรายการพิเศษนะครับอาจจะเป็นแค่กำไรที่มาจากการขายบ้านขายรถขายโรงงานตัวเองก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยผมจะชอบภาพที่ขึ้นแบบ smooth smooth มากกว่าก็เลยเลือกเป็นตัวของ Visa นะครับเนาะอ่ะเห็นภาพไหมนะครับนี่คือข้อแรกของหุ้น Visa ซึ่งหายากนะครับคือ all margin up นะอ่ะข้อดีข้อที่สองของ Visa นะครับคือ stock buyback era ครับ ผมย่อเป็น เอส บี เนาะอ่า stock buyback นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นกล่องนี้ให้นะครับ กล่องนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพทั้งหมดเลยนะว่าแต่ละปีเนี่ย Visa เอาเงินไปทำอะไรบ้าง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยเขามีกำไรเยอะมากนะครับเนาะขายของ หนึ่งร้อย บาท มีกำไร ห้าสิบห้า บาทนี่คือ Visa นะครับเนาะใน หนึ่ง ปีเนี่ยปีล่าสุด Visa มีกำไรประมาณสัก สองหมื่น ล้านนะครับ สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคือโคตรเยอะนะครับนะถามว่าเขาเอากำไรตรงนี้ไปทำอะไรนะครับเนาะเราจะมาดู สาม บรรทัดล่างนะครับนะจะมีตัวของ CAPEX นะครับ Stock Buyback นะครับแล้วก็ตัวของ Dividend Paid เราไปทีละตัวช้าๆนะครับเนาะอย่างแรกเนี่ยเอากำไรมานะครับเอาไปทำอะไรครับ choice แรกพัฒนาธุรกิจตัวเองนะครับซื้อบ้านซื้อตึกซื้อโรงงานนะครับเนาะซื้อซอฟต์แวร์ใหม่ๆ อะไรพวกนี้นะครับก็จะมาลงในรายการ CAPEX นะครับเนาะถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเยอะหรือน้อยเนี่ยอันไหนดีมากกว่านะส่วนตัวผมนะครับ คืออย่าเยอะเกินนะยิ่งต่ำเนี่ยต่ำแบบไม่ต้องต่ำมากสมมติว่ามีศูนย์ถึงร้อยนะครับเนาะประมาณสักยี่สิบอะกำลังสวยๆนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันก็ต้องทำสร้างบ้านสร้างตึกซ่อมบ้านซ่อมตึกอยู่แล้วนะครับมันต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้บ้างมันจะไม่มีเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเนาะมันคงต้องพัฒนาหลังบ้านบ้างกุ๊กกิ๊กนะครับเนาะแต่ถ้าเยอะเกินเนี่ยมันอาจจะแปลว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจที่อ้วนนะครับเนาะอย่างเช่นพวกธุรกิจรถยนต์ผลิตรถพวกนี้ต้องทำการพัฒนาโรงงานใหม่ทุกปีนะครับปีนึงเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าไอ้พวก Ford Tesla รถยนต์ไฟฟ้าจีนๆน่ะจะต้องจ่ายเงิน CAPEX เนี่ยเยอะมากเพราะว่าเขาต้องพัฒนาโรงงานเยอะนะครับไอ้พวกธุรกิจ tech เนี่ยจ่ายเยอะมากนะครับ CAPEX นะแต่ Visa เนี่ยจ่ายกระจึงเดียวนะครับเนาะจ่ายแค่ปีละพันกว่าบาทนะครับเนาะพันกว่าบาทปีนึงเนี่ยได้กำไร สองหมื่น นะครับจ่ายค่าซ่อมบ้านซ่อมตึกซื้อโรงงานใหม่เนี่ยพันกว่าบาทนะครับถือว่าน้อยอ่ะไม่ใช่ละอันแรกเอาไปทำอะไรครับข้อที่สอง Stock Buyback นะครับเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆดูบรรทัดสีส้มเนี่ยอ่ะผมไฮไลท์ไว้ให้เนาะคุณจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้กำไรมา หมื่น นะครับซื้อหุ้นคืน แปดพัน นะอู้ ตัวนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าแปลว่าผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างมาทางนี้แหละว่าจะเอากำไรส่วนใหญ่เนี่ยมาซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะตอนนี้นะครับปีหนึ่งหากำไรได้ หมื่นเก้าพัน นะครับซื้อหุ้นคืน หมื่นแปดพัน นะครับก็คือกำไรได้มาเท่าไหร่เนี่ยซื้อหุ้นคืนแทบจะทั้งหมดเลยนะครับถามว่าข้อดีคืออะไรนะครับนะข้อดีของมันเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนนะว่าถ้าบริษัทเลือกที่จะใช้กลยุทธ์ซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะอันนี้ฟังดีๆนะถ้าบริษัทเลือกใช้กลยุทธ์ซื้อหุ้นคืนต้องดูด้วยว่าธุรกิจดีไหมนะครับเนาะเพราะถ้าธุรกิจอย่างวีซ่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีนะครับเนาะ และทำการซื้อหุ้นคืนนะครับนะกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยจะหารคนน้อยลงนะสมมุติว่าสมัยก่อนเนี่ยทำงานมาปุ๊บสิ้นปีจะต้องมาหารกำไรเนี่ยให้คนตั้งสิบคนเนี่ยคนนึงก็อาจจะได้ไม่กี่บาทถูกไหมครับเนาะวีซ่าตัดสินใจนะครับขอซื้อหุ้นคืนนะปีต่อไปเหลือหารแค่เก้าคนอ่าเป็นไงตัวแบ่งน้อยลงครับซื้อหุ้นคืนซื้อหุ้นคืนซื้อหุ้นคืนซื้อไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยจากเมื่อก่อนต้องหารกำไรตั้งสิบคนเดี๋ยวนี้เหลือหารแค่สามคนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนแบ่งของคนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเหมือนคุณได้กินอาหารจานใหญ่ขึ้นได้กินเค้กก้อนใหญ่ขึ้นอันนี้คือภาพของ Stock Buyback นะครับแต่ถ้าธุรกิจคุณแย่เนี่ยอาหารที่ตกลงมาเนี่ยก็อาจจะน้อยลงก็ได้นะครับอ่ะคุณลองนึกภาพอย่าง Intel แล้วกัน Intel เนี่ยถามว่าในหนึ่งปีเนี่ยยังมีกำไรอยู่ไหมก็มีนิดหน่อยแต่ถือว่าเป็นขาลงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่เขาควรจะไปแก้เนี่ยคือไปแก้หลังบ้านถูกไหมครับเนาะแก้ระบบการทำงานแก้เทคโนโลยีไหมแก้โรงงานไหมเงินเนี่ยมันควรจะไปแก้หลังบ้านนะครับแต่ถ้า Intel มันดันทะลึ่งประกาศ Stock Buyback มาเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเอาขี้เนี่ยซุกไว้ใต้พรมนะครับเนาะราคาหุ้นที่อาจจะขึ้นมานิดหน่อยจากการที่ตัวหารน้อยลงเนี่ยมันเป็นการขึ้นที่ไม่ยั่งยืนนะครับมันเป็นการขึ้นเพราะว่าใช้เทคนิคทางการเงินมันไม่ได้ขึ้นเพราะตัวธุรกิจเนี่ยมันดีจริงๆแต่อย่างวีซ่าเนี่ยธุรกิจดีและซื้อหุ้นคืนด้วยอันนี้มันจะไปด้วยกันทั้งคู่นะครับเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ ค่อนข้างน่าสนใจของวีซ่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้บริหารคนที่ถือหุ้นอยู่แล้วเนี่ยมีหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วเขาซื้อหุ้นคืนธุรกิจดีเนี่ยก็ถือว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ขึ้นไปด้วยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นนะครับนะถ้าเกิดคุณไปเปิดกราฟย้อนหลังของวีซ่าเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวหารน้อยลงธุรกิจดีขึ้นหุ้นมันก็ต้องขึ้นนะครับเนาะมันมันไม่มีเหตุผลที่จะลงนะครับเนาะแต่อาจจะมีเหตุผลที่จะลงก็ได้ถ้าเกิดเรามาดูข้อเสียนะครับเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในอนาคตไปเจอหุ้นที่เน้น buy back แต่ว่าธุรกิจแย่เงี้ยก็จะต้องดอกจันเอาไว้นะครับเนาะแล้วก็สมมติว่าไม่ได้ซ่อมบ้านซ่อมตึกไม่ได้ซื้อหุ้นคืนช้อยที่สามเนี่ยก็คือการจ่ายเงินปันผลอ่ะผมขึ้นกล่องอีกรอบนะครับเนาะซึ่งก็จะเห็นว่าเงินนะครับเอาจำนวนเงินก่อนนะจำนวนเงินที่เขาจ่ายปันผลเนี่ยก็จ่ายบ้างนะครับเนาะถืออ่ะไม่ไม่ใช่จ่ายบ้างเนาะถือว่าจ่ายสม่ำเสมอแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะก็ขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะนี่คือภาพของวีซ่าแปลว่ากำไรที่เขาได้มาส่วนใหญ่เนี่ยคือเอามาซื้อหุ้นคืนธุรกิจดีซื้อหุ้นคืนเยอะอันนี้ก็จะไปด้วยกันทั้งคู่นี่คือภาพของวีซ่าและเป็นข้อดีข้อที่สองของหุ้นตัวนี้นะครับเนาะอ่ะแล้วก็ข้อดีข้อที่สามของวีซ่าเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับ อ่าผมย่อเป็น ดี ไอ วี นะครับหรือว่า Dividend นะครับเนาะอันนี้ต้องมีเรื่องที่ต้องคุยกันนะเมื่อกี้เนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าในหนึ่งปีเนี่ยก็เติบโตขึ้นนิดหน่อยๆนะครับเนาะข้อดีข้อแรกคือปันผลของ Visa จ่ายสม่ำเสมอและเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะ Visa เนี่ยมีปันผลที่โตมาแล้วนะครับสิบเจ็ด ปีต่อเนื่องนะครับซึ่งหุ้นที่จ่ายปันผลเติบโตแบบต่อเนื่องเนี่ยถามว่ามีเยอะไหม ก็มีเยอะนะครับเนาะแต่ถ้าธุรกิจดีด้วยจ่ายปันผลดีด้วยเนี่ยก็อาจจะมี choice ที่ไม่เยอะเท่าไหร่ซึ่ง Visa เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเนาะข้อดีข้อที่สองเนี่ยคือตัว payout ratio นะครับอันนี้ผมเขียนให้นะ อ่าตัว payout ratio นะครับผมทวนสั้นๆนะอันนี้เราเคยคุยกันแล้วในหุ้นตัวก่อนๆนะผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไรก็ลองย้อนไปดูได้นะครับเนาะ payout ratio เนี่ยกำลังจะบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีกำไรมาปุ๊บเอาเงินมาจ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์นะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะเราคุยกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ Visa เนี่ยมี payout ratio ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอะไรในหนึ่งปีเนี่ยมีกำไรหนึ่งร้อยบาทเอามาจ่ายปันผลเนี่ยแค่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับถามว่าน้อยไหมสำหรับผมนะถือว่าน้อยสำหรับธุรกิจที่เป็นเสือนอนกินสไตล์นี้นะครับเนาะอย่าง พี แอนด์ จี เนี่ย Procter and Gamble เนี่ยก็จ่ายประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะภาพประมาณนี้แหละถ้าเกิดธุรกิจที่มันไม่ได้โตเยอะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปันผลกันที่ประมาณสัก ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับถามว่าแล้วการที่ตัวนี้มันน้อยๆเนี่ยมันดียังไงนะครับเนาะการที่ตัวนี้มันน้อยเนี่ยมันแปลว่ามันมี choice ให้เล่นในอนาคตเยอะสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยวีซ่าอยากจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นเขามีพื้นที่ที่จะขยับขึ้นเนี่ยได้เยอะคุณเห็นภาพไหมจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเร่งคันเร่งเป็น ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ เป็น สี่สิบ ก็ขึ้นได้นะครับแต่ถ้าวันนี้เอาอย่าง Procter and Gamble ก็ได้ พี แอนด์ จี ถ้า พี แอนด์ จี อยากที่จะขึ้นเนี่ยปันผลนะครับโดยที่อยากเร่งเครื่องตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเร่งได้ไม่เยอะแหละเพราะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นภาพไหมพื้นที่ที่จะเล่นได้เนี่ยมันน้อยกว่า Visa Visa เนี่ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเขาก็เหมือนมีทางเลือกให้เล่นได้เยอะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าให้ถามผมนะผมคิดว่าเขาคงยังไม่เร่งคันเร่งตัวนี้นะเพราะว่าเขาเน้นกลยุทธ์ Stock Buyback หรือว่าซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะผู้บริหารเนี่ยมองว่าการที่หุ้นราคาขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่สวยกว่าที่จะมาจ่ายปันผลเยอะขึ้นนะครับเนาะอันนี้ผมอ่านจากงบการเงินของเขานะแต่ว่า ข้อเสียของงบตัวปันผลเนี่ยมีนิดหน่อยนะครับก็คือเรื่องของตัว yield นะครับเนาะหรือว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแปลว่าเราถือหุ้น Visa เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยได้ปันผลกลับมาสัก ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเขาไปเร่งเกมซื้อหุ้นคืนมากกว่านี่ก็คือภาพรวมข้อดีของหุ้น Visa ซึ่งผมคิดว่าสวยมากๆนะครับเนาะหาตัวอย่างเงี้ยค่อนข้างยากอะถามว่าเอ้ยแบบนี้ข้อดีก็ดูดีหยิบเข้าพอร์ตอีกมีข้อเสียไหมก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่าหุ้นทุกตัวมีข้อดีและข้อเสียแล้วก็ไม่พ้น Visa นะครับสำหรับผมเนี่ยถึงแม้จะหยิบ Visa เข้าพอร์ตก็ยังมีข้อเสียนะครับแค่มันเป็นข้อเสียที่ผมพอจะรับได้แค่นั้นเองนะครับเนาะข้อเสียข้อแรกของ Visa นะครับก็คือเรื่องของ Court นะครับ อ่า court นะครับแปลว่าศาลนะครับเนาะศาลก็คือแบบเหมือนเวลาเราโดนฟ้องนะครับก็ไปขึ้นศาลนะครับ Visa เนี่ยเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของศาลทั่วโลกนะครับอ่ะผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะมีประเด็นกระทบกระทั่งกับคู่ค้ากับลูกค้ากับรัฐบาลกับนู่นนี่บ้างนะครับซึ่งเวลาเกิดเรื่องปุ๊บก็ต้องไปขึ้นศาลนะครับเราไม่สามารถแบบมวยกันหลังบ้านยิงกันหลังบ้านไม่ได้นะครับเนาะมันก็ควรจะทำให้มันถูกต้องนะครับเนาะอาจจะมียิงบ้างนิดหน่อยก็เออหลับตาไปแล้วกัน <laughs> นะครับเนาะซึ่งเพื่อนซี้ของศาลตอนนี้เนี่ยจะมีตัวดังๆนะครับเนาะอันแรกเนี่ยคือพี่มาร์กนะครับ Facebook Meta อันนี้ก็ขึ้นบ่อยนะครับ Google ก็ขึ้นบ่อยนะครับเนาะ TikTok นี่เพื่อนซี้อเมริกาเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมาแรงไม่แพ้กันนะครับก็คือ Visa กับ Mastercard นะครับเพราะว่าโอ้ยบนโลกนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้การซื้อขายจับจ่ายใช้สอยอุ้ยจับจ่ายยังไงคุณก็ได้เงินอ่ะ Visa Mastercard อันนี้ผูกขาดหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะโดนปุ๊บขึ้นศาลเลยนะครับเนาะซึ่งถามว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ไหมนะครับเนาะในมุมของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็อาจจะ ก็อาจจะนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าการที่บริษัทของคุณขึ้นศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะก็อาจจะมีกระทบกระทั่งต่อมูลค่าหุ้นบ้างอ่ะขึ้นศาลทีโดนฟ้องทีก็อาจจะลบสัก สามเปอร์เซ็นต์ ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของหุ้นแบบ Visa Mastercard คนถือ Google นี่น่าจะชินนะครับเรื่องขึ้นศาลเนี่ยอะ แต่ประเด็นของผมเนี่ยคือผมมองว่าเรื่อง antitrust เนี่ยหรือว่าเรื่องของการผูกขาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นที่ใหญ่สำหรับผมขนาดนั้นอันนี้แค่สำหรับผมนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันมีเคสที่บริษัทโดนฟ้องเรื่องผูกขาดเนี่ยเยอะมากนะครับเนาะคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตกับชาลีมังเกอร์สมัยก่อนก็เคยโดนนะครับเนาะทำไอ้ธุรกิจสะสมตั๋วนะครับไอ้ blue chip stamp ก็เคยโดนนะครับเนาะธุรกิจน้ำมันสมัยก่อนก็เคยโดนนะครับคือบนโลกนี้มันมีเคสเรื่องของการโดนฟ้องเรื่องผูกขาดเนี่ยเยอะแล้วนะครับแล้วมันก็ผ่านมาได้ทุกวันนี้มันก็ยังผ่านมาได้แสดงว่ามันมีวิธีที่จะผ่านไปได้อยู่ถูกไหมครับเนาะแล้ว banker สมัยนี้เนี่ยมันก็คงจะฉลาดมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นที่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าบริษัทของคุณเนี่ยโดนฟ้องที่มันกระทบต่อชื่อเสียงกระทบต่อการดำเนินงานแบบเบิ่มๆนะครับเนาะเช่น คุณทำธุรกิจรถยนต์นะครับเนาะแล้วปรากฏว่าลูกค้าของคุณเนี่ยฟ้องนะครับว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันอันตรายนะครับเนาะรถของคุณเนี่ยมันไฟไหม้ง่ายมากเลยนะครับขับสิบคันเนี่ยไหม้แปดคันทำให้คุณเนี่ยต้องเรียกคืนรถทั้งโลกนี้เนี่ยคืนนะครับเนาะแบบนี้เนี่ยเป็นปัญหาแน่เพราะว่าโอ้โหธุรกิจรถเนี่ยกำไรมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับเนาะการที่คุณไปเรียกคืนเนี่ยโอ้โหไอปีนั้นเนี่ยคือคุณเละแน่นอนนะครับขาดทุนขี้แตกนะครับไม่พอนะในอนาคตลูกค้าเสียความมั่นใจจากธุรกิจของคุณนะครับเห็นไหมกระทบการดำเนินงานและกระทบชื่อเสียงนะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยคุณขายของได้ยากขึ้นแบบเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นมากกว่าถ้าเกิดจะขึ้นศาลนะแต่ถ้าเกิดสำหรับวีซ่าเนี่ยผมมองว่าเป็น entertainment ขำๆนะสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเนี่ยวีซ่าก็ขึ้นศาลมันแปดวันนะครับก็เป็นเพื่อนซี้นะครับเป็นเรื่องของคอร์ดนะครับแต่ก็อาจจะเป็นข้อเสียหนึ่งข้อสำหรับหุ้นวีซ่าละกันนะถ้าเกิดว่าเลือกได้เนี่ยอยู่แบบสงบสุขก็น่าจะดีกว่านะครับเนาะข้อเสียข้อที่สองสำหรับหุ้นวีซ่านะครับก็คือคริปโตเคอเรนซีครับ เฮ้ยเอาเว้ยนะครับนานๆจะพูดถึงคริปโตนะครับนะอ่ะก็ต้องบอกตามตรงนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้พูดเกริ่นไปแล้วว่า Visa เนี่ยทำธุรกิจยังไงครับมีการจับจ่ายใช้สอย Visa ก็เก็บค่าตงเก็บค่าผ่านทางนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนบนโลกนี้เนี่ยยังใช้ระบบการเงินแบบนี้อยู่เนี่ย Visa ก็เป็นเสือนอนกินไปเรื่อยนะครับแต่มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อคนได้ลองใช้การจ่ายเงินแบบใหม่ๆเหมือนอารมณ์เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเดินทางด้วยขับรถบนถนนสักพักเนี่ยมีคนมาสร้างทางด่วนแล้วคุณลองใช้ปุ๊บ เฮ้ยทางด่วนมันก็ดีนี่หว่าซึ่งทางด่วนในที่นี้สำหรับผมนะครับผมมองเป็นคริปโตเคอเรนซีอันนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะในไทยเนี่ยถ้าเกิดคุณจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็อาจจะใช้ mobile banking ใช้เงินสดนะครับเนาะใช้แอปธนาคารนะครับเนาะอาจจะใช้บัตรเครดิตเดบิตนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้มี Shopee Pay Later อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะก็สไตล์ประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่เมื่อคุณเริ่มโอนเงินไปต่างประเทศเริ่มค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับเนาะเราอาจจะใช้ธนาคารแบบปกติเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับเนาะอาจจะใช้ได้นะครับแต่ค่าธรรมเนียมแพงนะครับเนาะอัตราแลกเปลี่ยนก็แพงนะครับเนาะแล้วก็ช้าด้วยนะครับเนาะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอ่ะคุณไปลองใช้แอปเพิ่มเติมนะครับเช่นพวก Wise PayPal อะไรพวกนี้นะครับก็ได้นะครับเนาะแต่มันก็ ยังมีความช้าอยู่นะครับเนาะมีค่าธรรมเนียมที่บางทีก็แพงเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องของบัญชีด้วยอย่างเช่นเราใช้ PayPal เป็นหลักอ้าวบัญชี PayPal โดนปิดอ่ะเพื่อนๆบางคนเนี้ยทำพวกฟรีแลนซ์ต่างประเทศเนี้ยอันนี้เห็นภาพเลยนะว่าถ้าเกิด PayPal โดนปิดเนี่ยสมัยก่อนคือลำบากมากนะเห็นโดนตัดทางทำมาหากินเลยนะครับเนาะก็เป็นปัญหาใช่ไหมครับเนาะแต่ถ้าเกิดคุณลองใช้คริปโตเคอเรนซีในฐานะของการจ่ายเงินนะไม่ใช่เรื่องของการลงทุนอะไรนะเอาแค่ใช้ในการชำระเงินนะครับคุณจะรู้เลยว่าแม่งโคตรสะดวกนะอันนี้ส่วนตัวประสบการณ์ของผมนะคือ ค่าธรรมเนียมนะครับหรือว่าพวก gas fee เนี่ยถูกนะครับเนาะไม่กี่บาทเองนะแล้วก็เรื่องระยะเวลาเนี่ยก็เร็วนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมน่าจะโอนเงินผ่านพวกอ่า บี ยู เอส ดี อะไรพวกนี้นะครับเนาะ ใช้เวลา approve เนี่ยประมาณสักสิบห้านาทีอาจจะไม่ถึงสิบนาทีวันนี้คือกดโอนเงินปุ๊บไปขี้นะครับเนาะผมอาจจะขี้นานนิดนึงแล้วกันนะเดินกลับมาปุ๊บก็เสร็จแล้วนะครับเนาะถ้าเทียบกับระบบการเงินอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องรอเป็นหลักวันนะครับเนาะก็ถือว่าค่อนข้างมาแรงนะสำหรับคริปโตเคอเรนซีในฐานะของการจ่ายเงินนะครับเนาะไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะผมมองว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งธุรกิจของ Visa ได้เพราะอาจอย่างที่บอกไปนะว่า ทางด่วนมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าคนจะเลิกใช้ถนนด้านล่างถูกไหมครับเนาะแต่มันก็โดนแย่งลูกค้าไปในระดับหนึ่งไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกระทบต่อตัวธุรกิจของ Visa แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็อาจจะมองว่าไม่ได้มาแทนกันซะทีเดียวก็อาจจะควบคู่กันไปก็เลยเป็นความเสี่ยงที่ผมมองว่าผมมองอ่าผมยอมรับได้นะครับเนาะข้อเสียข้อที่สามของ Visa เนี่ยคือเรื่องของ economic downtrend ครับ อ่า economic downtrends นะครับ หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยนะอ่ะอันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเนาะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวค่อนข้างเยอะนะว่าเศรษฐกิจแย่นะครับเนาะอ่ะวันนี้เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจถดถอยตื่นเช้ามาอีกวันเปิดข่าวเศรษฐกิจดีซะงั้นนะครับเนาะวันนี้ตลาดหุ้นลงนักข่าวก็ออกมาพูดว่าเศรษฐกิจแย่วันต่อมาอ่า เอส แอนด์ พี all time high อู้เศรษฐกิจดีแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยจะเขียนยังไงก็ได้นะอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะจากประสบการณ์ของผมนะ จะเขียนยังไงก็ได้ อันนี้พูดเลยนะครับเนาะถ้าเกิดคุณไป search ในเน็ตนะครับว่าเศรษฐกิจแย่ มันก็จะขึ้นข่าวขึ้น paper ขึ้นงานวิจัยว่าเศรษฐกิจแย่นะครับเนาะถ้าเกิดคุณไป search ว่าเศรษฐกิจดี มันก็จะขึ้น paper งานวิจัยข่าวว่าเศรษฐกิจดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมองด้วยตาตัวเองวิเคราะห์ด้วยตาตัวเองนะครับเนาะซึ่ง สองสาม ปีมานี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างโชคดีนะครับเนาะได้ไปมาหลายที่นะทั้งไทยจีน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกาประเทศใกล้ๆนะครับเนาะ โดยส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ sense ที่ผมจับได้นะคือคนประหยัดมากขึ้นนะครับเนาะคนขี้เหนียวนะครับคนคิดในการใช้จ่ายจับจับอ่าใจจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับมีความประหยัดมากขึ้น ซึ่งเวลาที่คนประหยัดปุ๊บเนี่ยมันทำให้เงินที่หมุนเวียนในระบบเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าวีซ่าเนี่ยได้ประโยชน์ ถ้าเกิดเงินมันหมุนเยอะ คนจับจ่ายใช้สอยเยอะก็เก็บค่าผ่านทางเก็บค่าส่งได้เยอะ แต่ถ้าเกิดคนเริ่มประหยัด เริ่มคิดเยอะ เริ่มจ่ายช้าลงวีซ่าเนี่ยก็จะเก็บตังค์เก็บค่าส่งตรงนี้ได้น้อยลงไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวของงบการเงินวีซ่าเนี่ยก็อาจจะยังเติบโตดีอยู่นะครับเนาะแต่ว่าด้วย เท่าที่ผมมองแล้วกันนะ ผมมองว่ามันเริ่มมีสัญญาณแล้วกันว่าคนเนี่ยอาจจะประหยัดมากขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมอาจจะยอมรับได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะ ผมเนี่ยมองแค่จุดไม่กี่จุดบนโลกนี้เองนะ แค่เห็นประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปประเทศเดียวกับผม ไปในที่ที่เดียวกับผมเนี่ย แต่ว่าเจอกลุ่มคนที่ต่างกัน ก็อาจจะเห็นข้อมูลที่ต่างกันไปก็ได้ เพื่อนอาจจะไปเจอคนที่ร่ำรวยใช้จ่ายชับอ่าใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟ้อได้นะครับเนาะ แต่ว่าผมเห็นมาแบบนี้ ผมก็เลยแอบเชื่อนิดนึงนะว่าโลกของเราเนี่ยมันแอบที่จะอยู่ในโหมดประหยัดตังค์นิดนึง ซึ่งก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับหุ้นของ Visa นะครับเนาะ อันนี้เนี่ยก็เป็นภาพข้อดีและก็ข้อเสียของหุ้น Visa นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหุ้นทุกตัวเนี่ยมีข้อดีและก็ข้อเสียแค่ผมยอมรับข้อเสียของมันได้เท่านั้นเองนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังจบแล้วเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยมองว่าหุ้น Visa เนี่ยถือว่าผ่านหรือว่าไม่ผ่านสำหรับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้มาแบ่งปันกัน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะ อันนี้คือแน่นๆเปี้ยๆเลยนะ คิดว่าไม่น่าจะมีใครลงลึกให้เยอะขนาดนี้นะครับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเอาไปต่อยอดให้กับเพื่อนๆสำหรับในการลงทุนของสินทรัพย์อื่นๆได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศแบบนี้เนี่ยก็ ลองไปดูแอป Dime ได้เหมือนเดิม โหลดตอนนี้เนี่ยยังได้หุ้นฟรี ห้าสิบ บาทอยู่ ถ้าไปโหลดช่องอื่น ไปโหลดปีหน้าเนี่ยได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ท่านดามจะอนุเคราะห์ให้ช่องเรานะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหาข้อมูลเชิงลึกแบบนี้เนี่ยก็ลองไปดูได้ใน investing dot com นะครับนะหรือถ้าเกิดว่าสนใจอัปเกรดเป็นตัวโปรอ่าน research แน่นๆแบบนี้เนี่ยก็ไปซื้อเป็นตัวโปรได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อผ่านลิงก์ช่องเราเนี่ยก็จะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโคตรพิเศษนะครับเนาะช่องเราโตไวมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมพอที่จะไปตามหามาเพื่อตอบแทนเพื่อนๆได้นะครับเนาะนอกจากข้อมูลแบบนี้แล้วก็ไปตามหา offer ดีๆแบบนี้แหละที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ